เปิดตัวชุดแข่งใหม่ของทีม volleyball บราซิล ในงานของ CBV ที่ซาควาเรมา ซึ่งผลงานของทั้งหมดเป็นผลลัพธ์ความร่วมมือระหว่าง World Sport และ CBV ผมแบ่งสาระสำคัญของข่าวนี้ออกเป็นหัวข้อหัวข้อดังนี้นะครับ 1. สโลแกนที่เปิดตัวคู่กันกับชุดแข่งใหม่นี้มีการเปรียบเทียบประดุจผิวหนังของบราซิลในอนาคตข้างหน้า 2. งานเปิดตัวจัดขึ้นที่สควาเรมาซึ่งเป็นเมืองในรัฐเรียวเดจาเนโรประเทศบราซิล เมืองนี้เป็นที่ตั้งของศูนย์ฝึกซ้อม volleyball แห่งชาติของบราซิล และมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อกีฬา volleyball ของประเทศ 3. ชุดแข่งใหม่นี้เป็นผลงานของความร่วมมือระหว่าง World Sport และ CBV 4. World Sport เป็นแบรนด์กีฬาของบราซิล ที่มีความเชี่ยวชาญในการผลิตชุดกีฬาและอุปกรณ์กีฬาต่างๆ ความร่วมมือกับ CBV แสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือและคุณภาพของแบรนด์ World Sport ในตลาดกีฬาบราซิล 5. CBV ก็คือสมาพันธ์ volleyball แห่งชาติของบราซิล ในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Brazilian Volleyball Confederation เป็นองค์กรที่กำกับดูแลและจัดการกีฬา volleyball ในประเทศบราซิล รวมถึงทีมชาติบราซิล ทั้งทีมชายและทีมหญิง บราซิลถือเป็นประเทศที่มีความแข็งแกร่งและประสบความสำเร็จอย่างมากในกีฬา volleyball ระดับโลก ได้โปรดกดติดตามช่อง Volleyball Crazy เพื่อรับฟังข่าวสาร volleyball เป็นประจำนะครับ